ก่อนเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยครับคลิปนี้ขอแค่10ไลค์ครับผม
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ อยู่กับเราช่อง Bubbles Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตัดต่อกระตุกเอียงข้างนะครับ โดยใช้แอป CapCut นะครับผม อย่างแรกก็ให้เพื่อนๆเปิดแอป CapCut มานะครับ แล้วก็กดไปที่โปรเจกต์ใหม่นะ แล้วก็ หารูปภาพ มาสัก หนึ่งรูปนะครับ เอารูปอะไรก็ได้เนาะที่เพื่อนๆชอบนะครับ ผมจะเอารูปนี้ละกัน ผมก็เอามาเลยอย่างนี้นะ นี่พอเพื่อนเอารูปมาอย่างนี้ได้แล้วนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆไม่ต้องไปปรับอะไรของรูปนะครับ ให้มันอยู่ที่ประมาณ 3.0 วิเนาะ นี่อย่างนี้นะ
Okay.
แล้วก็กดไปที่ฉากเลย แล้วก็พอกดไปที่ฉากแล้วก็ กดไปที่ Animation นะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่าเข้านะ แล้วก็ให้เลื่อนหา แอนิเมชันที่ชื่อว่าล็อกแนวตั้งนะครับ นี่ พอเจอล็อกแนวตั้งแล้วกดไปเลย แล้วก็ปรับเวลาให้มัน ประมาณ 2.6 วินะครับ
Okay.
เอา 2.6 วินะ นี่ ให้มันได้ประมาณ 2.6 วินะครับ พอได้แล้วก็กดถูกมาเลย จากนั้นก็เซฟได้เลยครับ เซฟไปก่อนนะครับเพื่อนๆพอได้เสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปเอาวิดีโอที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้เนี่ย3 วิเมื่อกี้เนี่ยเอาเข้ามาเลยนะครับ แล้วกดบวกไปข้างหลัง แล้วก็วิดีโอเข้ามาเลย3 วิ ปึ๊บ นี่ไออันแรกเราก็ตัดออกไปนะครับ ลบออกไปนะ ฉากแรกเนี่ยลบออกไปนี่ เราก็จะได้อันหลังอย่างนี้มา นี่ แล้วพอเราเอาวิดีโออันแรกที่เราทำไปแล้วเนาะวิดีโอที่1ที่เราทำไปแล้ว เราก็จะเอามาใส่แอนิเมชันต่อนะครับ ก็กดไปที่ฉาก แล้วก็กดไปที่แอนิเมชันแล้วจากนั้นก็กดไปที่คำว่าเข้านะครับ แล้วก็ ไปเลื่อนหาแอนิเมชันคำว่า สวิงบนขวานะครับ สวิงบนขวานะ อย่างนี้นะ นี่ แล้วก็ให้เลื่อนเต็มไปเลยนะครับ3 วินะครับ นี่อย่างนี้นะ พอเลื่อนอย่างนี้เสร็จแล้วก็กดถูกไปเลยครับ แล้วพอได้อย่างนี้แล้วก็บันทึกได้เลย ไป พอบันทึกอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนกดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ ไอ้พวกเพลงที่เราจะทำให้มัน กระตุกแบบเอียงข้างนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการ mark จุดของเสียงเพลงไว้แล้วนะ เพื่อนๆเห็นไหมเส้นสีเหลืองๆเนี่ยผมได้ทำการ mark ไว้แล้วนะ และนี่รูปภาพผมก็เอาใส่ไว้รูปหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้ อันนี้ผมจะ เพิ่มไอวิดีโอที่เราเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้มาใส่เลยนะครับเราจะทำเป็นกระตุกเอียงข้างเนาะก็เพิ่มมาเลย กดที่วิดีโอแล้วก็เพิ่มมาเลยนะครับ อย่างนี้นะมันอาจจะยาวไปหน่อยนะครับเพื่อนๆก็พอเอาเข้ามาใส่อย่างนี้แล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆอ่ะล่นข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าฉากเห็นไหมล่นเข้ามานะ ให้มันเหลือ 2.0 นะครับเพื่อนๆ ให้มันเหลือ 2.0 นะ ปึ้ง 2.0 แล้วข้างหลังก็ให้เหลือ 0.8 นะครับ
Okay.
เนี่ยเลื่อนเข้ามาให้มันเหลือ 0.8 นะ ให้เหลือ 0.8 อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆดูแล้วอ่ะ 0.8 อ่ะมันยังไอตรงท้ายของไอตัวเนี้ยมันยังไม่ตรงกับจุดสีเหลืองแรกตรงนี้ใช่ไหม ก็ให้เพื่อนทำการ กดไปที่ฉากนะแล้วก็ความเร็ว แล้วก็กดปกตินะครับแล้วก็ เราก็ทำการเพิ่มเวลาให้มันตรงนะครับอย่างนี้นะ เอาอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้นะ <coughs> ถ้ามันยังไม่ตรงนะก็ให้เพื่อนๆเลื่อนฉากเข้ามาอีกได้นะครับให้มันตรงกับจุดสีเหลืองเนาะอย่างนี้ พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมเราก็ทำการ กดที่ฉากนี้แล้วก็คัดลอกได้เลยนะคัดลอกเอามาใส่ข้างหลังต่อนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยอย่างเงี้ยพออันข้างหลังเนี่ย ไอ้ท้ายฉากของฉากที่2เนี่ยมันไม่ตรงกับจุดสีเหลืองนี้ใช่ไหม ก็ให้ทำการ ปรับเวลาเหมือนเดิมนะครับ ให้มันเร็วกว่าเดิมหน่อยนึงนี่อย่างนี้นะปรับเวลาไปให้มันตรง หรือใกล้เคียงกับ จุดสีเหลืองเนี่ยมากที่สุดนะอันนี้ก็นิดนึงอันนี้เดี๋ยวเราจะเลื่อนเข้ามานะ ให้มันประมาณนี้พอ เดี๋ยวเอาเข้ามาอีกหน่อยนึง ประมาณนี้ แล้วต่อไปอันนี้เราจะเห็นช่องมันกว้างใช่ไหมช่องมันกว้างกว่าใช่ไหมเราจะไปก๊อปฉากที่2อ่ะมาใส่นี้ก็ไม่ได้นะเราก็กลับไปที่ฉากหนึ่งเนาะเพราะว่าฉากหนึ่งมันก็กว้างอยู่นะ แล้วก็คัดลอกเลยครับคัดลอกฉากหนึ่งมาแล้วก็กดค้างแล้วก็ลากไปข้างหลังอย่างนี้นะโอเค มันก็จะมาแบบนี้เนาะแต่อันนี้ข้างหลังท้ายฉากมันยังไม่ตรงจุดสีเหลืองเราก็ต้อง ทำเวลาให้มันช้านะครับปรับเวลาให้มันช้าอย่างนี้นะนี่ล่นเวลาให้มันช้าหน่อย อันนี้เราก็ทำการเลื่อนได้เอานะครับเลื่อนเอานะไม่ใช่เลื่อนได้เลื่อนเอา ให้มันตรงกับจุดสีเหลืองอย่างนี้นะ นี่ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกฉากหนึ่งนะทำให้ดูอีกฉากหนึ่ง อันนี้ก็ก๊อปได้เลยเพราะว่าระยะมันก็อาจจะใกล้ๆกันนะก๊อปมาวางได้เลย อันนี้ระยะมันก็ยังไม่ถึงนะเราก็ต้องทำการ ทำให้มันช้าลงหน่อยนึงอย่างนี้ สัก 0.9 สิ อึ๊บ 0.8 เราก็เพิ่มเอา นี่แล้วเราก็ล่นเวลามานะครับ เพื่อนๆก็ทำอย่างเงี้ยไปจนครบ ทุกจุดเลยนะครับ ทุก beat ที่เพื่อนๆเพิ่มไปในเสียงเพลงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำแบบเร็วๆเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ อ่ะโอเคครับเพื่อนนี้ผมก็ได้ทำการ เพิ่มอันนี้ไปคัดลอกมาแล้วก็ปรับเวลาให้มันเท่ากับ beat เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ของผมก็จะลองเปิดให้ดูนะ แต่ว่ามันอาจจะกระตุกหน่อยนะครับเพื่อนโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยดีแล้วนะ อย่างเงี้ย <laughs> มันก็ค่อนข้างกระตุกนิดนึงนะครับ ก็ เครื่องผมมันก็จะพังแล้วแหละ เพื่อถ้าเครื่องเพื่อนๆคนไหนที่ยังดีอยู่ก็สามารถดูได้ว่ามันผิดถูกอะไรตรงไหนนะครับ แต่เครื่องของผมเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย มันดูไม่ได้ <laughs> มันดูไม่ได้นะครับเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็ เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ หลักสำคัญเลยก็คือ ให้เพื่อนๆ ใส่แอนิเมชัน ถ้าจะทำให้กระตุกเอียงข้างนะครับ ใส่แอนิเมชัน ล็อกแนวตั้ง กับสวิงบนขวานะครับ แล้วก็เอามา ใส่ตามจุด ได้เลยนะครับนี่หลักๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ให้เราใส่2อย่างนี้ครับ แล้วก็เอามาเพิ่ม ตาม beat ที่จะทำให้มันกระตุกเอียงข้างเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดูจบแล้วหากชอบหรือถูกใจยังไงก็ขอให้เพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย ไปละ